วัดสลานาก๊อก ตำบลห้วยสำราญ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษโดยพระครูปลัดณัฐวุฒิ กุศลจิตโต เจ้าอาวาสวัดสลานาก๊อก ขอเชิญร่วมงานประจำปี ประเพณีส่งน้ำพระ และทำบุญทอดผ้าป่า จำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กอง กองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ สิบสาม เมษายน ร่วมขบวนแห่พระพุทธรูปส่งน้ำรอบหมู่บ้าน สิบสี่ เมษายน แห่ผ้าป่าครอบครัวกองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เข้าสู่วัดสลานาก๊อก และทอดผ้าป่าสามัคคี สิบห้า เมษายน การแข่งขันฟุตบอล ห้า หมู่บ้านสารสัมพันธ์ ในงานร่วมกิจกรรมการกุศลมากมาย ร่วมสอยดาวการกุศล ตักบาตรประจำวันเกิด ตักบาตรร้อยแปด และขอเชิญชวนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าป่ากองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน และขอเชิญร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง เก้า และ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า แปด สอง สี่ ห้า พุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล สมทบบุญได้ด้วยการสแกนง่ายได้บุญที่ คิว อาร์ Code วัดสลานาก๊อก หรือโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า สาม สาม เก้า เก้า ชื่อบัญชีวัดสลานาก๊อก ร่วมงานบุญประจำปี ประเพณีส่งน้ำพระและทำบุญทอดผ้าป่าณวัดสลานาก๊อกในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่